รู้ไหม ในโลกสินทรัพย์ดิจิทัลไม่ได้มีแค่บิทคอยน์แต่ยังมีเหรียญอีก 7 ประเภทด้วยกัน ดังนี้
1. Store of Value ที่มีการรักษามูลค่า มีจำนวนจำกัด และไม่มีการเพิ่มจำนวนอีก อย่าง Bitcoin ที่ทุกคนรู้จัก 2. กลุ่ม Smart Contract เป็นสัญญารูปแบบดิจิทัล เมื่อบรรลุเงื่อนไขที่ระบุไว้ 3. DeFi อยู่ในระบบบล็อกเชน ใช้ Smart Contract มารองรับ โดยไม่ต้องใช้ตัวกลาง 4. กลุ่มส่งต่อมูลค่า ส่งต่อมูลค่าผ่านอินเทอร์เน็ตด้วยระบบบล็อกเชน 5. Data Oracle โปรแกรมจัดการฐานข้อมูล เชื่อมต่อระหว่างข้อมูลภายนอกกับภายในบล็อกเชน 6. Stablecoin ที่ตรึงมูลค่าไว้ด้วยเงิน fiat หรือสินค้าโภคภัณฑ์ในอัตรา1ต่อ1 7. Meme Coin ได้รับแรงบันดาลใจมาจากมีมต่างๆ ที่เป็นที่นิยม
เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bitkub.com
คริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้